ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสุ่มท่าทางปักธงนะครับน้องก็คือเก้าบาท วี เอส ราคาหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางปักธงนะครับน้องก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าอยากได้รหัสดีๆนะครับวันนี้พี่มีเว็บดีๆมาแนะนำเลยนะครับน้องเราก็จะมาทำคอนเทนต์ก็คือแบบว่าสุ่มเก้าบาท วี เอส หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับมาดูนะครับเนาะว่าเว็บจะออกจริงหรือเปล่านะครับถ้าออกก็คือแบบว่าจะรีวิวเว็บเลยนะครับเนาะว่าดีแต่ถ้าไม่ออกพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะทักไปด่าแอดมินเลยนะครับแล้วก็จะประจานให้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันไหนไม่ดีพี่ไม่บอกต่อแน่นอนนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าเว็บวันนี้ที่พี่จะเล่นนะครับก็เป็นทางด้านของเว็บนุกเกอร์โซนนะครับเนาะที่แบบว่าบริการนะครับเนาะสุ่ม ไอ ดี เกมนะครับก็เรียกได้ว่าสุ่ม ไอ ดี เกมนะครับเนาะมีทั้ง Free Fire แล้วก็ Roblox นะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับเนาะและตอนนี้นะครับก็มีบริการให้เช่าท่าทางปักธงด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับและที่สำคัญก็คือจดทะเบียนการค้าไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าแจกไปแล้วกว่าห้าร้อย ไอ ดี นะครับเนาะแจกเยอะมากๆนะครับแล้วก็เว็บไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือแบบว่าบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเนาะสุ่มตอนไหนก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเชื่อถือได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับเว็บนี้นะครับเพราะว่าเป็นเว็บที่พี่เล่นประจำเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ได้บ่อยมากนะครับเนาะแล้วก็ได้มาแจก เอฟ ซี เยอะมากๆเลยนะครับเนาะแล้ววันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาสุ่มนะครับเนาะในส่วนของท่าทางปักธงนะครับเนาะว่าเก้าบาทจะออกจริงหรือเปล่านะครับเนาะถ้าเก้าบาทไม่ออกนะครับเนาะพี่ก็จะมาสุ่มนะครับเนาะในส่วนของหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับเนาะแล้วก็อันไหนจะแรงกว่ากันนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปเลยนะครับถ้าพี่สุ่มได้เดี๋ยวพี่แจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางปักธงอยากได้รหัสฟรีๆนะครับเนาะก็ถือว่าเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับเนาะก็มีของดีๆแจกให้ตลอดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของดีๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับเนาะอยากได้เหมือนพี่นะครับก็คือเว็บนุกเกอร์โชว์นะครับเนาะพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเนาะจิ้มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเว็บนะครับเนาะมาพี่จะเข้ามาสุ่มเลยแล้วกันนะครับเนาะส่วนวิธีการเติมทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าพี่รีวิวไปตลอดนะครับเนาะก็เข้าไปเติมเงินแล้วก็ดูวิธีการเติมได้เลยนะครับเนาะถ้าไม่รู้วิธีเติมก็มีวิธีบอกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ จุดที่พี่จะสุ่มวันนี้นะครับเนาะก็เป็นซอยที่สองนะครับเนาะก็การันตีท่าทางปักธงนะครับเนาะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับเนาะหนึ่งครั้งอยู่ที่เก้า point เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าแค่เก้า point เท่านั้นนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับครั้งแรกนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับเนาะได้เกลือมาหนึ่งถุงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอาการเค็มเริ่มมาเลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่ไม่เข็ดแน่นอนนะครับก็จัดไปครั้งที่สองแล้วกันนะครับเนาะได้มาอีกหนึ่งถุงเป็นยังไงล่ะครับก็คือแบบว่าสองถุงมาแล้วนะครับเนาะสำหรับเกลือนะครับก็จัดไปอีกเลยละกันนะครับเนาะครั้งที่สามก็จัดไปเลยนะครับนะครับเนาะก็คือจะได้เกลืออีกหรือเปล่านะครับเนาะได้มาแล้วถุงที่สามนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุ่มเก้าบาทพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะได้มาลุ้นนะครับเนาะว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะได้หรือเปล่านะครับสำหรับครั้งนี้นะครับเนาะพี่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เลยนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับเนาะพี่ไม่แนะนำแล้วกันนะครับถ้าสุ่มเก้าบาทไปนะครับเนาะก็คือพี่แนะนำให้มาสุ่มตัวนี้ดีกว่านะครับก็คือแบบว่านี่เลยนะครับเนาะสุ่ม ไอ ดี ปักธง choice แรกตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังไงก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าทุกช่องนะครับมีท่าทางปักธงทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาสุ่มได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งวันสามารถสุ่มได้ถึงสิบ ไอ ดี เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นวงล้อนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นวงล้อประมาณนี้นะครับเนาะเน็ตพี่ช้านิดนึงนะครับเนาะขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเพราะว่ามันโหลดเว็บช้านิดนึงแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่เข้ามาสุ่มนะครับเนาะก็คือได้ตลอดเลยนะครับเนาะแล้วก็มีรอย choice ด้วยนะครับเนาะก็มี choice ปืน up level นะครับเนาะแล้วก็ choice เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับเนาะก็มีท่าทางปักธงทั้งหมดนะครับเนาะก็มีท่าทางปักธงหลักแสนนะครับเนาะท่าทางปักธงหลักหมื่นนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางปักธงเช่าก็มีนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางปักธงนอกนะครับเนาะก็เป็นเซิร์ฟนอกเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าสุ่มยังไงนะครับเนาะก็ไม่มีเกลือนะครับยังไงเราก็คุ้มนะครับแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ในการสุ่มนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า point เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะก็กดสุ่มเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนมาดูนะครับว่าพี่จะได้อะไรนะครับเนาะก็พี่ลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอยากได้ท่าทางปักธงหลักแสนนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหพี่ได้ในส่วนของท่าทางปักธงเช่านะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะสามารถใช้ไว้แอคสาวได้นะครับเนาะแค่มีท่าทางปักธงเราก็ใช้ไว้แอคสาวได้แล้วนะครับเนาะส่วนรหัสก็จะเด้งขึ้นมาด้านล่างเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะรหัสนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะแล้วก็เราเข้าไปเชื่อมเฟซเราเข้าไปเล่นดีกว่านะครับเนาะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้พี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ได้มาจริง ๆ ด้วยนะครับทุกคนก็คือแบบว่า ได้ของมาเยอะมากด้วยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีทางด้านของท่าทางปักธงจริงๆด้วยนะครับก็มีท่าทางเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่จริงก็มีเยอะมากครับสำหรับท่าทางนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะเราได้เป็นท่าทางปักธงเช่านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับถ้าอยากได้เดี๋ยวพี่จะสุ่มรหัสแจกละกันไม่ใช่สุ่มรหัสแจกนะครับเนาะก็คือสุ่มคอมเมนต์แจกให้ละกันนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับถ้าทางปืนอัพก็มีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะมาเราเข้าไปแอคในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่านะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าสาวๆจะเข้ามาตึมเราหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าสาวๆจะเข้ามาสนใจเราหรือเปล่านะครับเนาะก็จะไปเลยแล้วกันนะครับเนาะในโซนฟรีสไตล์นะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากเล่นอยากได้เหมือนพี่นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปพี่นะครับจิ้มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเว็บนุกเกอร์โซนนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับที่ทุกคนขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเท่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะสาวๆก็เยอะมากนะครับเนาะนี่นะครับเริ่มมีคนเห็นพี่แล้วนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีคนเข้ามาดูพี่แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าได้มาจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะข้อสุดโคตรเท่เลยนะครับเนาะเข้ามาแอคในโซนสไตล์ได้นะครับเนาะสามารถทำคลิปได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็โคตรเท่นะครับเนาะนี่เลยนะครับสาวๆเริ่มมาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะลิงก์อยู่ใต้คลิปพี่นะครับเนาะเอาไว้มาแอคสาวประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่น่าจะได้สาวอีกหลายคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าคนไหนอยากได้เดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาเซอร์ไพรส์อีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับบ๊ายบาย